สวัสดีค่ะ เนื่องจากมีคนถามกันมาเยอะมากนะคะ ว่าการกินคอลลาเจนนั้นจะช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและผิวหนังได้จริงหรือไม่ เรามาดูคำตอบกันนะคะ คอลลาเจนคือหนึ่งในองค์ประกอบของผิวหนังและข้อกระดูก ซึ่งปกติร่างกายจะผลิตคอลลาเจนเองได้ค่ะ แต่เมื่ออายุมากขึ้นการผลิตคอลลาเจนก็จะลดลง ทำให้ปัจจุบันมีการผลิตอาหารเสริมที่เรียกว่าคอลลาเจนขึ้นมามากมายค่ะ แต่ในทางการแพทย์ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ว่าสรุปคอลลาเจนที่กินเข้าไปได้ผลจริงหรือไม่ มาดูงานวิจัยคอลลาเจนกับผิวหนังกันนะคะ บางส่วนเนี่ยเขาบอกว่าการกินคอลลาเจนสามารถไปกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังได้ แต่บางส่วนก็บอกว่างานวิจัยที่มียังไม่น่าเชื่อถือมากพอที่จะสรุปได้ว่าเมื่อกินคอลลาเจนเข้าไปแล้วจะทำให้ลดเลือนริ้วรอยและผิวใสขึ้นได้จริง ต่อไปมาดูงานวิจัยคอลลาเจนกับกระดูกและข้อกันนะคะ มีงานวิจัยบางส่วนบอกว่าช่วยในการลดเรื่องข้ออักเสบและชะลอการเสื่อมของข้อกระดูกได้ แต่งานวิจัยที่มีก็ยังไม่มากพอที่จะสรุปได้ว่าช่วยลดการเสื่อมของข้อหรือเสริมสร้างข้อกระดูกได้ ถ้าเทียบกับการรักษาด้วยวิธีทางการแพทย์อื่นๆ เช่น การบริหารข้อเข่าอย่างถูกวิธี หรือการลดการใช้งานข้อเข่า ข้อสรุปของการกินคอลลาเจนนะคะ ก็เหมือนการกินโปรตีนชนิดหนึ่งไม่ต่างอะไรกับการกินเนื้อสัตว์ทั่วไป ส่วนการกินคอลลาเจนค่ะไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรมาก เพราะฉะนั้นจะกินหรือไม่กินก็ได้ สุดท้ายในเรื่องของการบำรุงกระดูกและข้อนั้น หมอกระดูกจะแนะนำให้ทานแคลเซียม วิตามินดี งาดำจะได้ผลมากกว่าค่ะ ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์หมออาสามาเล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ